วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มาฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้จะเป็นโรงแรมประจำที่พักตลอด โรงแรมสิริโสธรนะครับ จะสนิทกับพี่เคาน์เตอร์ แล้วก็เวลามาฉะเชิงเทราจะชอบมาพักที่นี่ คืนละ 500 บาท ที่นี่มีตู้ซักผ้าแบบหยอดเหรียญ 3 ตู้นะครับ สะดวก วันนี้ได้พักห้อง 107 ครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในห้อง เป็นที่ประจำ เพราะเวลามาที่นี่ทีไรจะถึงระยะเวลาซักผ้าพอดี เพราะที่นี่เขาจะมีราวตากผ้าไว้นี่ครับ ข้างนอกราวตากผ้า พอเจอแอร์ปุ๊บผ้าจะแห้งไว เดี๋ยวก็ นี่ครับบรรยากาศในห้อง คืนละ 500 ไม่แพงครับ เวลามาฉะเชิงเทราจะมาพักที่นี่ประจำ อันนี้ก็ภายในห้องน้ำก็มาตรฐานทั่วไปครับ